ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ต้องยอมรับตามตรงว่าเส้นทางชีวิตของฟิลิปเป้คูตินโญ่นับตั้งแต่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปซบอกบาร์เซโลนาในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวมากมายถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์นับว่าเป็นการสารวันเตี้ยลงของจริง พี่แกกลายเป็นแค่ส่วนเกินของบาร์เซโลนาย้ายไปบาเยิร์นแบบยืมตัวผลงานก็งั้นๆจนเสือใต้ไม่อยากจะซื้อขาดล่าสุดก็ถึงขั้นมีรายงานว่าเจ้าบุญทุ่มนะครับพร้อมจะลดกระหน่ำยอมขาดทุนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ทิ้งในราคากว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งก็มีหลายสโมสรให้ความสนใจอยู่แต่อย่างไรเสียก็ยังไม่ได้มีข้อเสนอแบบจริงจังยื่นมาให้บาร์ซ่าพิจารณาทีนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะขอมาวิเคราะห์วิจารณ์ดูว่าหากคูตี้ต้องระหกระเหินกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งจริงๆสถานการณ์แบบนี้สโมสรไหนมีภาษีจะได้ตัวเขาไปมากที่สุด เริ่มจากเชลซีจะว่าไปแล้วนะเวลานี้ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ดูมีภาษีมากที่สุดในการกระชากตัวคูตี้มาร่วมทัพก็น่าจะเป็นสิงห์บลูของแฟรงค์แลมพาร์ดนี่แหละครับเพราะเรื่องเงินไม่น่าจะใช่ปัญหาค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านสบายสบายสำหรับเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชพึ่งพ้นโทษแบนห้ามซื้อนักเตะมาหมัดมาดคนมันเสี่ยงอยากจะใช้ตังค์ยังไงก็ใช้แน่ๆอีกอย่างคือขุมกำลังของเชลซีเองในตอนนี้ไม่มีนักเตะคนไหนในตำแหน่ง playmaker ธรรมชาติแถมคูตี้ก็มีความสารพัดประโยชน์นะครับสามารถโยกออกไปเล่นตัวรุกด้านข้างได้ตอบโจทย์สำหรับเชลซีโดยเฉพาะที่น่าจะเสียเปโดกับวินเรียนออกไปหลังจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอนคะแนนความเป็นไปได้เจ็ดเต็มสิบ ทีมต่อมาอาร์เซนอลก่อนหน้านี้พี่ปืนใหญ่ไม่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับอะไรทั้งนั้นและก็เชื่อว่าสาวกเดอะกันเนอร์ก็ไม่ได้หวังว่าจะเอาคูตินโญ่เข้าทีมเพราะรู้อยู่แล้วว่าบอร์ดบริหารแม่งขี้งกขนาดไหนไอ้ให้จ่ายค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์ของคูตี้มันดูจะเกินเบอร์ไปหน่อยแต่ทว่าอยู่ๆเดือนที่แล้วก็มีรายงานข่าวจากสื่ออังกฤษว่าปืนใหญ่นะครับขอร่วมวงล่าหัวกองกลางทีมชาติบราซิลอย่างคูตินโญ่ด้วยเช่นกันสาเหตุก็มาจากเคียกูรับเชียนเอเย่นส่วนตัวของคูตี้มีความสนิทสนมกับเอดูผอเทคนิคของอาร์เซนอลซึ่งตัวเคียเองนะครับก็เป็นแฟนบอลปืนใหญ่เสียด้วยเลยยับยับถามดูว่าเอดูสนหรือเปล่าดังนั้นก็ไม่แน่เหมือนกันว่าสุดท้ายอาร์เซนอลอาจจะสนดิวนี้และก็ปาดหน้าเค้กคว้าไปก็เป็นได้นะครับคะแนนความเป็นไปได้ ห้าจุดห้า เต็มสิบทีมต่อมาสเปอร์แน่นอนว่าตอนนี้นามูโชเซ่มูรินโญ่กุนซือสเปอร์กำลังมองหา playmaker ตัวใหม่เข้ามาสร้างสรรค์เกมแทนที่อีริกเซนที่งองแงจะต้องยอมขายไปอินเตอร์มิลานและตัวคูตี้เองก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมกับแผนการเล่นของนามูและไก่เดือยทองแถมลองมองดูแล้วเคมีน่าจะเข้ากันกับพวกตัวรุกที่มีอยู่ในทีมเหมือนอย่างที่ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานแข้งทีมอังกฤษเคยออกมาหล่นความเห็นไว้ว่าถ้าเอาคูตินโญ่ย้ายไปสเปอร์คูตินโญ่จะยกระดับสเปอร์ได้อย่างแน่นอน หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเตะอย่างแฮร์รี่เคนเดเล่อาลีซองเฮืองมินเหมาะมากกับการเล่นร่วมกับคูตินโญ่สำหรับเรื่องอายุรับนายกได้แน่แต่ปัญหาก็คือค่าตัวกว่าเจ็ดสิบล้านอาจจะดูแพงไปสักนิดสำหรับไก่เดือยทองที่หมดเงินไปมากมายกับการสร้างสนามใหม่เงินทุนตอนนี้ไม่ค่อยหนาเหมือนแต่ก่อนอาจจะต้องขอต่อรองค่าตัวกับบาร์ซ่าให้ลดลงมาอีกสักหน่อยหรือไม่ก็ต้องยอมขายนักเตะตัวหลักบางรายออกไปเพื่อแลกกับคูตินโญ่ให้เข้ามาคะแนนความเป็นไปได้ หกจุดห้า เต็มสิบ ทีมต่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่าตัวกว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์ไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่สำหรับผีแดงแน่นอนแต่ทว่าคำถามคือตอนนี้คูตี้จำเป็นสำหรับแมนยูจริงหรือโอเคถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเชื่อเลยว่าแฟนผีส่วนใหญ่อย่างไรต้องอ้าแขนรับคูตี้เข้ารังแม้ว่าจะเคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาก่อนเพราะปีที่แล้วผีแดงเราขาดนักเตะที่สร้างสรรค์เกมขาด playmaker ขาดคน assist ขาดคนวางบอลขาดคนยิงไกลซึ่งคูตี้ตอบโจทย์นี้ได้ทั้งหมดแต่ทว่าหลังการเข้ามาของบรูโน่แฟร์นันเดสก็ทำให้แฟนผีหลายรายร้องยี้กับคูตินโญ่ไม่อยากจะได้แล้วไม่รู้จะเอามาทำไมแพงก็แพงฟอร์มก็แผ่วเด็กหงเก่าด้วยแถมเดี๋ยวแม่งกลับมาเล่นดีก็งอแงขอย้ายทีมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เอาดีกว่าซึ่งก็เชื่อว่าบอร์ดบริหารและโอเล่กุนนาโซชาอาจจะคิดอย่างนี้เช่นกันดังนั้นโอกาสที่จะจริงจังกับเดียวนี้มีน้อยมากแต่บอกเลยครับว่าถ้าผีแดงเอาจริงมีสิทธิ์ได้สูงเหลือเกินคะแนนความเป็นไปได้ ห้าจุดห้า เต็มสิบ สโมสรสุดท้ายหงแดงแม้คูตินโยจะโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็เพราะย้ายมาเล่นกับหงแดงแต่ทว่าตอนจากกันไปดันจบไม่สวยสักเท่าไหร่ตอนนั้นคูตินโยงอแงขอย้ายทีมทำให้เดอะคอปหลายคนไม่พร้อมต้อนรับพ่อมดน้อยกลับสู่ถิ่นแอนฟิลด์แน่มิหนำซ้ำพอเขาย้ายไปทีมก็ดันเล่นดีขึ้นเข้าขารู้ใจกันเป็นระบบมากขึ้นสุดท้ายก็สามารถคว้าแชมป์ยุโรปมาครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่หกและกำลังจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยไม่ต้องพึ่งคูตี้สักกันนิดเดียวตัวเจอเกนคล็อปกุนซือหงแดงเองแม้จะชื่นชอบคูตี้มากๆแต่จากเหตุการณ์ล่าสุดก็เชื่อว่าคงเสียความรู้สึกไปไม่น้อยตอนที่อดีตศิษย์รักงอแงขอย้ายทีมอีกอย่างพี่คล็อปเคยออกมาบอกแล้วว่าคงไม่มีวันใช้เงินจำนวนมหาศาลขนาดนั้นในการดึงเด็กเก่าเข้ามาร่วมทีมอีกครั้งเว้นแต่เสียว่าบาซ่าจะลดราคาลงมามากกว่านี้ซึ่งก็มีโอกาสเหลือเกินนะครับที่พ่อมดน้อยจะคืนรังแอนฟิลด์อีกรอบหนึ่งแฟนหงว่ายังไงล่ะครับความเป็นไปได้สี่เต็มสิบและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม